One two one vs one two baby.
มา FC ครับมาต่อกันเลยเนาะนะครับ ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็ไปธุระนะครับ FC ไปธุระปะปังแล้วก็ กลับมาทานข้าวนะครับทานข้าวแล้วก็ เตรียมรายการนะครับที่จะมาไลฟ์สดต่อนะครับในช่วงบ่าย นะครับที่แรกนัดกันบ่ายโมง FC มันก็ไม่ทันครับ FC เนาะนะครับทานข้าวทานปลากว่าจะเสร็จนะครับ เมื่อกี้ก็ ไปข้างนอกมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เพิ่งว่างนะครับ FC ก็จัดชุดเหรียญนะครับมาเพื่อให้ FC ได้ F กันไปนะครับมีหลุดจองครับ FC เนาะเหรียญสลึงนะครับผม2เหรียญเมื่อเช้านี้นะครับหลุดจอง2เหรียญครับผม เป็นสลึงตัวหายากครับ FC เนาะ ใครอยากได้สภาพนี้นะครับอย่ารอนะ FC เนาะใครอยากได้สภาพนี้ครับย้ำครับท่านเอาให้ไวครับผมเนาะเหรียญสลึงนะครับหลุดจองครับเมื่อเช้านี้นะครับผมก็นะครับอ่ะเป็นเหรียญสลึงนี่ครับ เป็นเหรียญสลึงนะครับปี2461 FC นะครับเนาะสลึง2461ตัวติดนะหายากนะครับหายากครับน้อยครับที่จะเจอสภาพแบบนี้ดูก่อนครับดูก่อนครับนี่นะครับ ผมขายของผมเนี่ยนะครับ FC ผมจะเอาให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยเห็นไหมครับนี่ทุกซอกทุกมุมเอียงทุกรายละเอียดนะครับ FC เห็นไหมครับนี่นะครับนี่ ผมขายของเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเหรียญพวกนี้นะครับซึ่งนะครับเราต้องดูทุกจุดนะครับผมถ้าอยู่ในเมาส์ผมก็จะเอาออกจากเมาส์ถ้าอยู่ในตลับผมก็จะเอาออกจากตลับ FC ครับผมขายของครับผมเชื่อเหลือเกินว่านะครับไม่มีที่ไหนครับนอกจากช่องผมครับนอกจากซุปเปอร์คอยครับทำแบบนี้ครับ FC เนาะไม่มีที่ไหนแน่นอนครับนะครับที่จะกล้านะครับ ทำที่จะกล้านะครับเอาให้ดูนะครับ ทุกขุมขนทุกส่วนแบบนี้ FC อ่ะดูเลยครับนี่ นะครับอันนี้ตัวหายากนะครับ detail รายละเอียดลึกๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับครบนะอันนี้ครับ750 บาทนะครับถ้าใครสนใจเนาะนะครับถ้าใครสนใจ750 บาทนะครับ เหรียญสลึงปี60นะครับขายในกลุ่ม950นะครับสภาพยังไม่เท่านี้เลยครับ FC นะครับ งานนี้เป็นงานไวครับ750 บาทนะครับ750 บาท FC นะครับดูให้ชอบนะครับ FC แล้วค่อย F เนาะนะครับดูให้ชอบแล้วค่อย F FC นะครับเนาะนี่นะครับนี่ หายากมากใครขาดตัวนี้อยู่ปี61นะครับส่วนใหญ่ท่านจะมีปี60ใช่ไหมอันนี้ปี61ครับอันนี้ปี61ครับผมอันนี้ปี61ครับปี61ท่านนะครับใครเข้ามาก่อนได้เปรียบผมบอกเลยว่าได้เปรียบมากนะครับ ถ้านะครับใครมาเห็นสามารถ F ไปได้เลยครับอันนี้ว่างครับผมว่างครับหลุดจองครับ FC นะครับเมื่อเช้าเนาะนะครับสงสัย FC จะ F เล่นๆนะครับอ่ะ FC ครับสงสัยจะ F เล่นๆช่วงเช้านะครับผมก็เลยเอามาขายใหม่ FC นะครับเนาะนะครับ นะครับ ใครสนใจครับ FC นะครับใครสนใจครับเอาไปเลยครับผม750 บาทนะครับ750 บาท ให้สิทธิ์คนที่เข้ามาก่อนนะครับ750 บาท ของหายากระดับนี้คุณไม่เห็นหรอกนะครับที่ไหนนอกจากช่องผม2461นะเนี่ยครับสภาพแบบนี้นี่เห็นไหม นี่ ต้องบอก FC อย่างนี้ครับว่าถ้าไม่สวยผมก็ไม่เอาเข้ามาครับผมก็ไม่ import เข้ามานะครับผมเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วครับ ผิววิ่งเลยนะครับนี่ผิววิ่งเลยอ่ะโอเคเนาะอันนี้750ใครไวเอาไปเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ หลุดจองครับหลุดจองนะครับหลุดจองอ่ะ ถัดไปครับสลึงเหมือนกันนะครับผม2462นะครับอันนี้พอเห็น สลึงครับ FC สภาพพอเห็นนะครับ อันนี้คือ2462นะครับ สภาพก็ผ่านล้างนะผ่านล้าง เห็นไหม เหมือนกับเงาเหมือนกับอะไรเลยนะครับนี่ผ่านล้าง แต่สวยนะ อ่ะเหรียญนี้เอา150นะครับเอา150พอ150 บาทนะครับสลึง2462 150ครับ150นะครับ ผมก็ขายตามสภาพครับ FC ขายตามสภาพขายตามปีการผลิตที่หาน้อยผลิตน้อยผลิตมากครับ เมื่อกี้ก็ผลิตน้อยครับหายากตัวติด61นะครับเลยขายแพงแล้วก็สภาพสวยด้วยนะครับ ผิวเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับผิวเขาสวยกว่านี้นะครับ อันนั้น750อันนี้150พอครับใครสนใจนะ F ไปเลยอ่ะใครมาก่อนคุณได้เปรียบ อ่ะ ต่อไปครับ FC อ่ะมาดูเหรียญสวัสดีครับผม สวัสดีคุณเรื่องน่ารู้จากเหรียญสะสมสวัสดีครับอ่ะ นี่คือนะครับ FC อันนี้เหรียญตัวติดนะตัวติดผลิตน้อยลำดับที่2ของเหรียญ5 บาท นะครับรุ่นนะครับฟัดเบน ใครสนใจครับเหรียญนี้นะครับเอา450 บาท นี่ดูพระเกศาดูขาแว่นนะครับ พระขนงคิ้วเนี่ยยังเห็นเห็นไหมครับนี่ พระขนงคิ้วยังเห็นเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมยังเห็นอยู่เลยนี่นะครับนี่ เห็นไหม เอียงยังเห็นอยู่เลยนะครับลวดลายคมชัด พระเกศาชัดนะครับขาแว่นชัด ขอบไม่บิ่น450 บาทครับ450 บาท นะครับ450 บาทอย่างนี้สวยครับรายละเอียดสวย นะครับ บล็อกพุ่มไม้เหลืองโบสถ์ใครสนใจครับ450 บาท450 บาท FC ผมไปไวเลยนะครับมีหลายรายการครับผม นะครับเนาะ ดูก่อนได้ครับ FC นะครับรับไม่รับไม่ว่ากันครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆครับ ชอบรายการไหนก็ว่ากันนะครับค่อย F เนาะนะครับ ทีนี้สักครู่ครับ ผมมีตัวแรมานะครับ ถ้าท่านอยู่ในวงการนี้เนาะนะครับถ้า ท่านไม่รู้จักเหรียญนี้นะครับผมก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าวงการเขาเล่นกันนะครับซึ่งน้อยคนจะมี นะครับคือเหรียญ1 บาทพญาครุฑที่นะครับ หน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันเขาเรียกว่า พระเศียรตรง นะครับ สภาพไม่สวยครับแต่แท้แน่นอนนะครับ เหรียญ error coin นะครับหรือเหรียญผลิตผิดพลาด1 ล้านเหรียญนะครับ คุณอาจจะไม่เจอเลยสักเหรียญก็เป็นได้ นะครับ หน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันปกติหน้ากับหลังจะอะไรครับจะสลับกันใช่ไหมสลับกันนะครับราคาเล่นกันหลักสิบนะครับผมรับซื้อ20ใช่ไหมขายออก30 บาทนะครับตามที่เอาให้ดูในไลฟ์เลยนะครับ ใครอยากได้ก็มีนะชุดหนึ่ง300 บาทครับแต่นี้ก่อนครับเหรียญหายาก ใครสนใจครับ 3,000 บาท 3,000 บาทไม่ลดนะครับ ถ้าสภาพสวยนะ 4,000 ครับแต่นี้ครับสภาพตามรูปนี้เลยเห็นไหมนี่นะครับ เอาแค่ 3,000 พอครับ ไม่เจาะรูครับไม่เชื่อมห่วง สภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับ 3,000 บาทถ้วนนะครับ เหรียญหายากครับกุดพระเศียรตรงครับ17นะครับ กุดพระเศียรตรงนะครับ17นะครับ นี่ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ คนที่ชื่นชอบเหรียญครุฑเนี่ย เขาจะเอาเหรียญครุฑ2เหรียญนะครับไปใส่กรอบพระนะครับแล้วก็จะเอาด้านทั้งสองด้านนี่หันขึ้นไปทางเดียวกันจริงๆเนี่ยเป็น2เหรียญนะครับประกบกันไม่ใช่พระเศียรตรงนะแต่อันนี้ครับพระเศียรตรงครับ คุณเอาเหรียญเดียวไปอัดกรอบได้เลยนะครับนี่พระเศียรตรงอันนี้ 3,000 บาทนะครับ ผมมี2เหรียญครับแบ่งปันได้เหรียญเดียวนะครับ ใครสนใจเอาไปเลย 3,000 บาทนี่ FC 3,000 บาทนะครับมีเหรียญเดียวครับผม อีกเหรียญหนึ่งไม่ให้ครับขายเหรียญเดียวครับผม <laughs> ขายเหรียญเดียวพอครับใครสนใจเอาไปเลย 3,000 บาท นะ FC ไปเรื่อยนะครับ เมื่อสักครู่ใช่ไหมนะครับเหรียญตัวติดที่2 5ปี46นะครับผมมีเหรียญตัวติดลำดับที่3ลำดับที่4นะครับคือปี51แบบบางกับปี53แบบบาง เป็นเหรียญการผลิตน้อยลำดับที่3ที่4นะครับ ผมขายคู่นี้ผมขาย20 บาท นะครับผมขาย20 บาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อไว้นานแล้วครับอันนี้ปี53นี่ปี51ครับแบบบางครับแบบบาง นะครับ แบบบางครับอันนี้ปี51อันนี้ปี53แบบบางครับคู่นี้20บาทครับถ้าใครอยากเก็บนะครับในสภาพที่ผ่านใช้และก็ราคาไม่แพง หน้าเหรียญ10บาทผมเอากำไรแค่10บาทครับ ปี51กับปี53ครับผลิตน้อย นะครับเอากำไรเหรียญละ5บาทนะครับ ชุดนี้20บาทนะครับมีอยู่10ชุดนะครับใครสนใจก็หลังไมค์ได้ครับ10ชุด มา FC นะครับมาดูเหรียญทีนี้มาดูเหรียญ10บาทบ้างนะครับเหรียญ10บาทนะครับ ตัวติดอันดับที่3นะครับถึงอันดับที่9มีปีอะไรบ้างนะครับ อ่ะครับผมครับขอบคุณครับผมอ่ะโอเคเนาะ นะครับ สวัสดีพี่บรรจงนะครับอ่ะ FC ครับอันนี้ปี41นะครับ ถัดจากปี33แล้วก็ปี31นะครับอ่ะ อันนี้ปี42อ่ะผมเรียงให้ดู ปี42จะมีตำหนิแบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวดูเหรียญก่อนแล้วก็ฟังราคานะครับ นี่ที่ปี34อันนี้คือเรียงในปีผลิตน้อยหายากเลยนะครับถัดจาก ปี31นะครับอันนี้43อันนี้ปี53นะครับ นี่ปี44อันนี้ปี54ไม่มีปี40ครับปี40ผลิตเยอะครับผมไม่เอามาครับ มันท้ายตารางเกินไปแล้วครับ ก็มีเก็บปีพศ คุณได้ปี41ไปด้วยนะครับ แค่ไม่มีปี31ใส่เข้าไป ถ้ามีปี31ใส่เข้าไปผมเกรงว่าราคามันจะสูงเกินไปแต่สามารถ สั่งหลังไมค์ได้ครับแต่ต้องจองนะครับขอมัดจำสัก500เพราะว่าเหรียญปี31ราคาเล่นกันแพงครับ อ่ะชุดนี้ครับใครสนใจครับผมเอาเพียงแค่นะครับ FC เอาเพียงแค่250บาทครับ เอาเพียงแค่250บาทครับ เพอๆขาดทุนครับราคานี้ 250 บาทครับได้7เหรียญนะครับ250 บาทเหรียญ10ปี41สวยนะครับสวยนะครับ10ปี41สวยนะครับปี42ปี34ปี43ปี53ปี44ปี54 250 บาทครับถึงปี54ครับการผลิต3ล้านเหรียญอันนี้การผลิต 980,000 เหรียญ อ่ะโอเคเนาะ อ่ะเห็นไหมด้านหน้า อ่ะด้านหน้าเดี๋ยวว่าไม่ให้ดู อ่ะนี่แล้วกัน ตามนี้เลย ด้านหน้าสวยครับผ่านเลยนะครับไม่ได้มีตำหนิอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้250นะครับชุดนี้ ถัดไปครับสตางค์รู FC นะ จะมีสตางค์รูสภาพ ผ่านใช้ อันนี้คือนะครับ สตางค์รูทองแดง ตราอุณาโลม นะครับ10เหรียญชุดนี้180 บาทนะครับสภาพเก่าผิวเดิมนะครับ ตามรูปนี้เลยครับ มีเหลืออยู่ที่ผม10เหรียญครับ FC เก็บไว้ครับเก็บไว้ทำแนว <laughs> 10เหรียญ180 บาทครับ10เหรียญ180 บาทนะครับอ่ะดูก่อนนะ อ่ะ ดูก่อน10เหรียญ180 บาทครับอ่ะโอเคเนาะ มีชุดเดียวนะครับอีกชุดหนึ่งผมไม่ขายนะเก็บไว้ แต่นี้มีเยอะนะครับมีประมาณ10 10มีไม่ใช่มีไม่ใช่มี10มีอยู่3ชุดนะครับมีอยู่3ชุดเนาะนะผมส่งหลังไมค์หมดแล้วนะครับผมบอกว่าผมส่งหลังไมค์หมดแล้วนะครับ10เหรียญครับจริงๆนิกเกิลนี่ไม่ต้องให้ดูก็ได้เพราะว่าสภาพสวยทุกเหรียญอยู่แล้วนะครับ ที่ FC ส่งมาขายสภาพนิกของนิกเกิลนี่ผ่านนะครับคือโดยรวมดีนะครับสภาพเน่าๆไม่มีนะครับน่าจะคัดเน่าๆออกขายต่างหากหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับอันนี้10เหรียญครับ160 บาท นะครับ160 บาท นะครับขายถูกกว่าร้านใหญ่20 บาทนะครับร้านใหญ่ขาย180 บาทเห็นขายอยู่เมื่อคืนนะครับอันนี้เอา160นะครับ160 160 บาทนะครับ160 บาท10เหรียญนะมี3ชุดนะครับใครสนใจก็ทักมา หมดแล้วหมดเลยนะ FC มาถามทีหลังก็ ช่วงของเข้าก็เข้านะช่วงเข้าแต่ไม่ต้องการใช่ไหมแต่ต้องการช่วงของหมดใช่ไหม <laughs> อันนี้คือ1สตางค์ทองแดง FC ลายกนก นะครับ นี่10เหรียญครับ180 บาทครับขายเท่ากันเลยครับกับตาอุณาโลมสภาพสวยอะ FC นะครับสภาพวิ้งวิ้งผมเห็นเขาขายนะชุดหนึ่ง690ครับ สภาพวิ้งวิ้งประมาณไหนใช่ไหมประมาณเนี้ยผิวประมาณเนี้ย เนี่ยผมเห็นเขาขาย690ชุดหนึ่ง10เหรียญนะ10เหรียญแต่อันนี้180 บาทครับ คุณไม่ต้องซื้อถึง690คุณซื้อกับผมแค่180 บาทพอ10เหรียญครับ10เหรียญมีอยู่ประมาณ2ชุดครับ น่าจะได้2ชุดอยู่มั้งเนาะ ชุดหนึ่งแล้วก็อีกชุดหนึ่งสำรองไว้นะครับผมสำรองไว้อีกชุดหนึ่ง ถ้าใครอยากได้นะครับ โอเค เหลือ นี่เหรียญอัด อันนี้เหรียญอัดนะครับเหรียญอัดนะครับผมFC อันนี้เหรียญทองแดงนะครับรัชกาลที่5ตราพระสยามนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนาะครับเอา อันนี้เอา200แล้วกันเอา200บาทนะครับเอา200บาท อัดที่ไซส์กลางนะครับอัดในไซส์กลาง เลขสุดคือโสรสนะครับอันนี้เอา200บาท นะครับเอา200บาทแล้วกัน ถูกๆ มาทีนี้มาดูตัว สวยๆก่อนดีกว่าตัวสวยๆนะครับ อันนี้หนึ่งสตางค์รูทองแดงFC สภาพกริบๆเลย ดูสภาพก่อนนี่สภาพเท่ากันนะ นี่ ใครสนใจ FC สภาพประมาณกันนี่แหละ ใครสนใจครับเอาเหรียญละ70บาทนะครับมี3เหรียญครับเหรียญละ70บาท อันนี้คัดสวยสุดนะครับ จากกองนะครับ คัดสวยสุดนะครับ ที่เหลือก็หย่อนสภาพหย่อนนะครับ สวยๆให้ FC เลยผมไม่ได้กัดไว้ครับอันนี้ เหรียญละ70บาทนะครับถ้าเอาหมด200บาท3เหรียญนี้200ครับ3เหรียญนี้200ถ้าท่านเอาไปขายเหรียญละ100ก็แล้วแต่ความสามารถครับแต่ผมขายแค่70บาทนะครับขอบคุณมากครับผมธีรพลนะครับรับนะครับผม โอเคเนาะครับขอบคุณครับอันนี้ปิดนะครับเนี่ยนะครับผมเห็นร้านใหญ่ไปใส่เมาส์ขายชุดเหรียญละ100 FC แต่ไม่เป็นไรครับผมได้มาก็ได้มาก็ไม่แพงราคาแบ่งปันกันได้นะครับ FC เนาะ ถัดไปครับ2 4 FC ครับ เหรียญละ30บาทนะครับใครจะเอากี่เหรียญก็นะครับ FC ก็ระบุมาได้ครับ มีอยู่ ประมาณ60เหรียญมั้งประมาณนี้แหละ60 70นี่แหละ นะครับเหรียญละ30บาท FC ไม่ขายเป็นชุดนะครับเพราะว่า ก็คือยังไงก็มีค่าส่งอยู่แล้วครับเอา2เหรียญ3เหรียญก็ได้ครับ เหรียญละ30บาทค่าส่ง50บาทนะครับ รายการครุฑ17นะครับ FC จริงๆผมว่าครุฑพระเศียรตรงเนี่ยน่าเล่นนะครุฑหัวตรงเนี่ยน่าเล่นนะครับ คือมันเป็นที่สุดของครุฑแล้วนะครับ ถ้าใครเล่นเหรียญนี้จะรู้ว่าครุฑตรงหายากมาก <laughs> หายากสุดๆ หายากสุดๆเลย FC นะครับผม ขอบคุณมากครับคุณเจ้าของครับมีไลน์ช่อง Super Coin หรือยังครับ นับให้คุณเจ้าของก่อนนะครับ 10 เหรียญเนาะนะครับเดี๋ยวนับให้ รูปคุดคมๆเห็นไหมครับนี่คมๆเลยนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะครับ สวยๆนะเนี่ยขอบสวยๆเลยนะครับขอบคุณมากครับอันนี้คุณ เจ้าของเนาะ10 เหรียญนะครับ ถ้ายังไม่มีไลน์ก็นะครับเข้าไปที่ช่องนะครับโปรไฟล์ของช่องนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนไลน์นะครับโดยการเข้าไปที่ชุมชนนะครับเข้าไปที่โปรไฟล์ของช่องก่อนนะครับหาคำว่าชุมชนนะครับเจอชุมชนแล้วคลิก1ครั้งครับแล้วเลื่อนลงมาที่หนึ่งจะเจอครับ QR code ของ Super Coin ครับผมโอเคเนาะ โอเคครับ FC ก็ รายการที่ขายในวันนี้ก็หมดแล้วครับ FC ก็ผมเตรียมไว้เท่านี้ครับจริงๆมีอีกไหมมีครับมีนะครับยังเหลืออยู่อีกประมาณ 7-8 รายการนะครับแต่ยังไม่ได้เตรียมไว้ยังไม่แยกไว้เลยนะครับก็จะมีเหรียญบาทเรือหงส์นะครับเตรียมไว้ไม่รู้ไปไหนหายนะครับ แล้วก็ เหรียญใด เหรียญไหนนะเตรียมไว้ อ่ะ FC ครับก็รายการที่ขายในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะนะครับ ก็ยังไงใครที่ F ในวันนี้ครับก็ไลน์เข้ามานะครับหลังไมค์เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ แจ้งเลขบัญชีนะ FC ก็โอนให้แล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่มาอะไรประมาณนี้ครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็16 นาฬิกาแล้วครับก็ขอเป็นส่งรอบพรุ่งนี้แล้วกันนะครับถ้าสำหรับคนที่โอนเงินมาเนาะครับเนาะนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับใครดูย้อนหลังนะครับอยากได้รายการไหนก็ทักเข้ามาหลังไมค์ได้นะครับผมเนาะ FC นะครับรายนี้ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่การติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ